และในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้อีกหนึ่งอีเวนท์ที่ไม่อยากให้พลาดกันนะคะนั่นคือ Music Festival สุด cool อย่าง S2O นั่นเอง บอกเลยว่า line up ดีเจคนแน่นจริงๆ เวทีแสงสีเสียงอลังการสุดๆ ค่ะ ชุ่มฉ่ำดับร้อนให้สายปาร์ตี้ EDM จากทั่วโลกนะคะในช่วงสงกรานต์นี้เลยทีเดียวสำหรับ Pepsi Present S2O Songkran Music Festival 2023 ค่ะ ที่กลับมาอีกครั้งพร้อมความอลังการนะคะเนรมิต stage production ตระการตา ไปกับโชว์แสงสีเสียง พร้อมชุ่มฉ่ำด้วย water gun เอกสิทธิ์เฉพาะของ S2O ค่ะ ที่สาดน้ำได้ทุกพื้นที่แบบ 360 องศาเลยนะคะ ก็เรียกว่าได้กระแสตอบรับดีมาก ๆ จากสายแดนสาวก EDM นะคะ เพราะว่าเป็นการรวมตัวพ่อระดับตำนาน DJ Headliner 2023 มาโชว์ให้แฟน ๆ ชาวไทยได้มันส์กันเป็นครั้งแรกค่ะ มาร่วมเปิดประสบการณ์ความมันแบบไร้ขีดจำกัด ได้ในงาน S2O Songkran Music Festival 2023 จนถึงวันที่ 15 เมษายนนี้ค่ะ